สวัสดีครับท่านผู้ชมวันนี้ผมก็จะมาแนะนำนะครับสำหรับใครที่เคยกู้นอกเงินนอกระบบนะครับ วันนี้ โบกลามเงินกู้นอกระบบได้เลยนะครับเพราะวันนี้ผมมี2สินเชื่อนะครับ ดอกเบี้ยต่ำปล่อยกู้ง่ายช่วยประชาชนนะครับ เรามารู้จัก2สินเชื่อดอกเบี้ยต่ำปล่อยกู้ง่ายนะครับช่วยประชาชนไม่ต้องไปพึ่งพาเงินกู้นอกระบบนะครับ พร้อมแนะทางออกสำหรับผู้ที่เป็นหนี้ในระบบต้องการแก้ไขหนี้สินก่อนเป็นหนี้เสียนะครับ วันนี้ผมก็จะพาไปรู้จักสินเชื่อเพื่อแก้หนี้นอกระบบนะครับ ตัวนี้จะเป็นและสินเชื่อพิโกไฟแนนซ์นะครับที่ถูกกฎหมายกำกับดูแลโดยกระทรวงการคลังนะครับ โดยมีรายละเอียดที่น่าสนใจนะครับดังนี้นะครับ สินเชื่อโครงการธนาคารประชาชนเพื่อแก้หนี้ นอกระบบนะครับ โดยธนาคารออมสินวัตถุประสงค์ในการกู้เพื่อนำไปแก้ปัญหานะครับ หนี้นอกระบบที่เกิดขึ้นจากการประกอบอาชีพหรืออุปโภคบริโภคนะครับแต่ต้องไม่เป็นการนำไปชำระรีไฟแนนซ์นะครับ หนี้ในระบบหรือเรียกง่ายๆว่าต้องนำเงินที่ได้มานั้นไปจ่ายเจ้าหนี้นอกระบบที่ไม่ใช่ธนาคารหรือสถาบันการเงินนะครับ วงเงินกู้นะครับให้กู้ตามจำนวนหนี้นอกระบบจริงนะครับ และดูแลความสามารถในการชำระหนี้นะครับ ซึ่งให้เงินกู้ไม่เกินรายละ 50,000 บาทนะครับ อัตราดอกเบี้ยคงที่นะครับร้อยละ 1 ต่อเดือนนะครับท่านผู้ชม แล้วก็ ระยะเวลาการชำระไม่เกิน 5 ปีนะครับ ค่าธรรมเนียม 100 บาทต่อ 1 สัญญานะครับ คุณสมบัติของผู้กู้นะครับมีดังนี้นะครับเป็นผู้ที่มี การประกอบอาชีพมีรายได้สัญชาติไทยอายุครบ 20 ปีบริบูรณ์ขึ้นไปนะครับ เมื่อรวมอายุของผู้กู้กับระยะเวลาที่ชำระเงินกู้ต้องไม่เกิน 65 ปีนะครับ มีถิ่นที่อยู่แน่นอนมีสถานที่ประกอบอาชีพสามารถติดต่อได้นะครับ เป็นผู้ลงทะเบียนหนี้นอกระบบนะครับนร.1 นะครับ สามารถลงทะเบียนได้ในวันที่ขอกู้นะครับ แล้วก็สามารถติดต่อได้เป็นผู้ลงทะเบียนหนี้นอกระบบนร.1 สามารถลงทะเบียนได้ในวันที่ขอกู้จากธนาคารนะครับ หลักประกันเงินกู้นะครับใช้ บริษัทประกันสินเชื่ออุตสาหกรรมขนาดย่อมบสย.นะครับเป็นผู้ค้ำประกันนะครับ เอกสารประกอบการขอกู้นะครับมีดังนี้นะครับ หนึ่งเลยสำเนาบัตรประจำตัวประชาชนและสำเนาทะเบียนบ้านผู้กู้นะครับและผู้ค้ำประกันนะครับ เอกสารแสดงรายได้ในการประกอบอาชีพสมุดบัญชีเงินฝากสลิปเงินเดือนนะครับถ้ามีนะครับ เอกสารรายรับรายจ่ายถ้ามี รูปถ่ายสถานที่ประกอบอาชีพนะครับแล้วก็กรณีใช้หลักทรัพย์ค้ำประกันนำสำเนาหลักทรัพย์ ที่จะค้ำประกันไปด้วยนะครับ แล้วก็จะมีอีกหนึ่งสินเชื่อนะครับ ก็ตัวนี้จะเป็นสินเชื่อฟิโกไฟแนนซ์นะครับที่กำกับโดยกระทรวงการคลังเช่นกันนะครับ สินเชื่อฟิโกไฟแนนซ์คือสินเชื่อในระบบเพื่อรายย่อยในท้องถิ่นนะครับ ซึ่งแนวคิดนี้กระทรวงการคลังได้ออกแบบมาเพื่อแก้ปัญหาการกู้ยืมนอกระบบ โดยผู้ที่ปล่อยกู้นั้นจะต้องมีใบอนุญาตกระทรวงการคลังเท่านั้นนะครับ วงเงินกู้ฟิโกไฟแนนซ์ไม่เกิน 50,000 บาทต่อรายนะครับ วงเงินกู้ฟิโกพลัสไม่เกิน 100,000 บาทนะครับดอกเบี้ยฟิโกไฟแนนซ์ไม่เกิน 36% ต่อปีนะครับ และก็เงินที่กู้เกินกว่า 50,000 บาทไม่เกิน 20% ต่อ 28% ต่อปีนะครับ คุณสมบัติของผู้กู้นะครับเป็นบุคคลธรรมดานะครับ มีทะเบียนบ้านหรือถิ่นที่อยู่ทำงานหรือ ไม่ว่าจะเป็นนะครับที่พักอาศัยนะครับ ภายในจังหวัดและมีความสามารถนะครับในการชำระหนี้ หลักประกันนะครับท่านผู้ชมอาจมีหรือไม่มีหลักทรัพย์ ประกันการยืมแล้วแต่ผู้ให้กู้จะกำหนดนะครับ แก้ไขหนี้เสียก่อนจะเป็นหนี้เสียนะครับสำหรับลูกหนี้ที่อยู่ในระบบนะครับ และต้องการแก้หนี้สินก่อนจะเป็นหนี้เสีย สามารถขอรับคำปรึกษาและเข้าร่วมมหกรรมร่วมจะแก้หนี้นะครับ ซึ่งก็จะมีจัดงานผ่านทางช่องทางออนไลน์นะครับ และการจัดสัญจรใน4ภาคทั่วประเทศนะครับแบ่งเป็น2ระยะนะครับท่านผู้ชม อันนี้สามารถไปร่วมกิจกรรมได้นะครับ ระยะที่ 1 เปิดโครงการเจรจาไกล่เกลี่ยหนี้ระหว่างลูกหนี้ที่ประสบปัญหาการชำระหนี้นะครับ และยังไม่ได้รับความช่วยเหลือกับเจ้าหนี้ผ่านระบบออนไลน์นะครับ เริ่ม จัดตั้งแต่วันที่ 26 กันยายนถึง 30 พฤศจิกายน 2565 เป็นเวลา 2 เดือน โดยกระทรวงการคลังและธปท.ได้จับมือกับธนาคารพาณิชย์ ธนาคารเฉพาะกิจของรัฐนะครับ ให้สินเชื่อที่ไม่ใช่สถาบันการเงินนะครับ แล้วก็ บบส.ซึ่งล่าสุดตอบรับเข้าร่วมโครงการแล้ว56รายนะครับ ลูกหนี้ที่สามารถเข้าโครงการแก้หนี้นะครับ ประกอบไปด้วยสินเชื่อบัตรเครดิตนะครับ ผู้ที่เป็นหนี้นะครับจะมีหนี้บัตรเครดิตนะครับแล้วก็ สินเชื่อส่วนบุคคลนะครับสินเชื่อเช่าซื้อรถนะครับแล้วก็ เป็นสินเชื่อจำนำทะเบียนรถนะครับแล้วก็สินเชื่อนาโนไฟแนนซ์นะครับ รวมถึงสินเชื่อที่อยู่กับบริษัทบริหารสินทรัพย์นะครับ และสินเชื่อทุกประเภทของธนาคารสถาบันการเงินเฉพาะกิจนะครับ ทั้งนี้นะครับเงื่อนไขการปรับปรุงโครงสร้างหนี้นะครับจะให้สิทธิประโยชน์จูงใจในการปรับโครงสร้างหนี้นะครับ แล้วก็ ทั้งนี้ การปรับปรุงโครงสร้างหนี้จะยังให้สิทธิประโยชน์จูงใจอยู่นะครับและสอดคล้องกับความสามารถในการชำระหนี้ของลูกหนี้แต่ละรายนะครับ ทั้งนี้ลูกหนี้ที่สนใจสามารถที่จะลงทะเบียนได้ที่ www.bot หรือ .or.th นะครับเดี๋ยวเราขึ้นบนหน้าจอให้นะครับ รวมทั้งติดต่อสถาบันการเงินที่เป็นเจ้าหนี้และหากต้องการสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมนะครับท่านผู้ชมสามารถติดต่อที่ฝ่ายคุ้มครองผู้ใช้บริการทางการเงิน เขาเรียกว่าสคงนะครับ โทรนะครับ1213นะครับ ระยะที่2ช่วงพฤศจิกายน65ถึงมกราคม66จะเป็นการแก้ไขหนี้เดิมที่ยังเหลืออยู่ควบคู่กับการให้สินเชื่อใหม่และส่งเสริมความรู้ทางการเงินนะครับ โดยกระทรวงการคลังและธปท.จะร่วม กับสมาคมสถาบันการเงินของรัฐจะเพิ่มโครงการเสริมความรู้ทางการเงินและการสร้างวินัยนะครับ เป็นการสร้างวินัยนะครับ ทางการเงินรวมถึงสนับสนุนให้ประชาชนที่มีความจำเป็นสามารถเข้าถึงแหล่งเงินทุนของสถาบันการเงินของรัฐโดยจะจัดงานมหกรรมสัญจรในกรุงเทพและภูมิภาคทั้ง4ภาคทั่วประเทศนะครับท่านผู้ชม อันนี้นะครับดีกว่าเราไปกู้หนี้นอกระบบนะครับท่านผู้ชม ตัวนี้สามารถช่วยประชาชนได้นะครับยังไงก็ลงทะเบียนออนไลน์ได้เลยนะครับที่ www.bot.or.th นะครับท่านผู้ชมโอเคนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ ขอบคุณในการรับชมนะครับอย่าลืมกดติดตามแล้วก็อย่าลืมกดลูกกระดิ่งด้วยนะครับสวัสดีครับ